สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับวันนี้แอดได้นำแนวทางมาแบ่งปันกันซึ่งจะลงให้ทั้งหมด สอง อี พี นะคะ ก็คือ อี พี ที่ สิบสาม และ อี พี ที่ สิบสี่ นะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบสาม ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แนวทางอาจารย์ตามรายชื่อแล้วก็จะเรียงตามนั้นเลย อี พี นี้จะเริ่มที่แนวทางของแอดตีน้อย ซึ่งแอดได้มาเป็นแนวทางอยู่ สอง ฉบับนะ ก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งแล้วก็บนนอนมาประมาณนี้ แนวทางของแอดนาอ้วนนะคะ แนวทางของแอดไต้ฟ้า แนวทางของแอดกิจจา แนวทางของแอดเณรแก้วนะ แนวทางของแอดพงใจดี แนวทางของอาจารย์สามารถเพิ่มเติมมาเป็นฉบับที่สอง ฉบับสีแดงนะ แนวทางของ เลขดับเจ้าสัวเป็นท้ายที่เจ้านี้นะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะ เริ่มที่แนวทางแอดตีน้อยสำหรับเจ้านี้ได้มาสองฉบับฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งบนล่างนะคะวันนี้แล้วเข้าใช่ไหมเข้าที่เป็นเลขหกใช่ไหมคะหกนั้นนะอยู่ที่หลักสิบล่างนั่นเองสำหรับในงวดนี้นะคะได้มาแล้วนะแอดนะบอกว่าให้วิ่งบนล่างที่เก้ากับแปดนะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมสำหรับเลขวิ่งของแอดตีน้อยนี้ ต่อไปค่ะเรามาดูฉบับที่สองฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางฉบับบนนอนมานะคะงวดที่แล้วนั้นเข้าไหมอ่ะเข้าที่เลขเก้าใช่ไหมคะเก้านั้นนะอยู่ที่หลักสิบบนนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะให้มา แนวทางบนนอนมาสามตัวนะ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สองนะคะงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหมสำหรับบนนอนมาแอดตีน้อยนี้นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูแนวทางของ แอดนาอ้วนนะคะสำหรับเจ้านี้ได้มาแบ่งปันอยู่สามฉบับเหมือนเดิมฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนมาตัวนั่นเองนะคะเอางวดที่แล้วต้องบอกว่า เข้าที่เป็นเลขเด่นศูนย์ใช่ไหมคะนี่เห็นไหมคะศูนย์ตัวเล็กๆให้มาคือหนึ่ง ห้าแล้วก็ศูนย์นะคะเข้าที่เลขศูนย์นั่นเองนะศูนย์นั้นนะคะอยู่ที่หลักไหน หลักหน่วยบนนั่นเองนะคะเพราะออกอ่าหกเก้าศูนย์นั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้ได้มาแล้วนะอ่าให้มานะคะคู่โต๊ดบนมาตัวแอดนะอ้วนก็คือห้า แปดแล้วก็เก้าหรือที่แอดกำลังวงไว้นะคะงวดนี้เนี่ยให้มาเป็นฉบับแบบเขียนนะแคปหน้าจอไปนะคะในทางของแอดนาอ้วนนะคะอันนี้เป็นฉบับคู่โต๊ดบนมาตัวนั่นเองนะต่อไปค่ะเรามาดูฉบับที่สองฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นชุดเต็มสามตัวและสองตัวนะคะอ่าก็จะมีแปด เจ็ด แปด หก แปด ห้า แปด สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า หก แล้วก็เก้า ห้านะอ่าส่วนชุดสามตัวห้า แปด เจ็ดห้า เก้า แปด และห้า เก้า เจ็ดนั่นเองนะคะแล้วก็ฉบับที่ อ่าสามฝั่งขวามือสุดเลยนะคะ เป็นชุดตัดเน้นๆนะคะ ก็จะมี ห้าเก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด เก้าแปดแปดเก้า และเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ งวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าแอดน้าอ้วนจะเข้าฉบับไหนดี หนึ่ง สอง หรือว่า สาม ด้วยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของแอดไต้ฟ้านะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ เจ้านี้นั้นหลุดไปใช่ไหมคะอ่าสำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มาแนวทางให้อ่ารูดอยู่ที่สองหรือเด่นสองนะคะให้ชุดสองตัวเด่นๆมานะคะ ก็จะมี สองศูนย์ สองห้า สองหก สองเจ็ด และ สองเก้า ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าไหมแอดไต้ฟ้า เจ้านี้นะคะหลุดมาหลายงวดแต่ว่าก็ลงให้เหมือนเดิมเผื่อว่าใครจะรอหรือว่ากำลังตามหานะคะ ก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะแอดไต้ฟ้าลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของแอดกิจาหรือว่าคุณน้ำพริกจากโมโนกิจานะคะ เจ้านี้ต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้นเข้าที่เป็นชุดเลขเลขเด่นชุดเด่นเลขหกนะคะใช่ไหมได้คู่โต๊ดบนที่หกเก้านะคะอ่าหกนั้นอยู่ที่ตรงไหนบ้างหกอยู่ที่หลักร้อยบนนะคะแล้วก็อยู่ที่อ่าหลักสิบล่างนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้นะชุดนี้นะคะให้มาแนวทางแอกิจานะคะให้เด่นที่ศูนย์ให้สองตัวและสามตัวมานะคะก็จะมีสองศูนย์ หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์ และห้าสองศูนย์ระวังแปดสองมานะคะอ่างวดนี้มาดูกันนะคะว่าจะเข้าแนวทางเลขเด่นหรือว่าชุดสองตัวสามตัวด้วยสำหรับชุดอ่าเน้นของแอดกิจจานี้นะคะอ่าและเรามาดูฉบับที่สองฉบับนี้ก็จะเป็นแนวทางอ่าชุดสูตรชนนะคะใช่ไหมงวดที่แล้วนั้นชนที่เลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเข้าที่เลขหกใช่ไหมคะใช่ไหมคะนี่เห็นไหมอ่าสำหรับในงวดนี้นะคะสำหรับในงวดนี้ได้มาแล้วนะแนวทางแอดกิจจาอ๋อมีท่านหนึ่งนะคะได้ขอมานะอ่าสำหรับในงวดนี้นะคะอ่าแอดกิจจาให้สูตรชนนะคะสูตรแรกนะแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์สูตรที่สองนะคะศูนย์หนึ่งสองสามแล้วชนที่หนึ่งกับศูนย์นะให้สองตัวมาด้วยนะคะอ่าเน้นๆที่ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สาม นอกนั้นก็เป็นตัวรองนะคะจะชอบเลขตัวเด่นหรือตัวรองก็เลือกเอานะคะอากิจานะคะลงให้เรียบร้อยแล้วงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าฉบับไหนดีนะหนึ่งหรือว่าสองต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ แอดเณรแก้วนะคะ ซึ่งได้แบ่งปันอยู่สองฉบับฉบับแรกฝั่งซ้ายมือนั้นก็จะเป็นแนวทางฉบับที่เป็นมาตัวครับแสนเปอร์เซ็นต์งวดนี้ให้มาเด่นที่หกกับเจ็ดนะคะ ให้ชุดสองตัวมาด้วยนะคะ ก็จะมี เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดห้า เจ็ดสาม หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกเก้า หกแปด หกห้า และหกสาม นะคะอ่ะแล้วก็ให้เด็กกำลังวันที่ ห้า เจ็ด แปด ด้วยเนาะแล้วก็ฝากด้วยฝันที่ ห้าเก้าแปด ด้วยนะคะสำหรับแอดเณรแก้วฉบับมาตัวครับแสนเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ฉบับที่สองฝั่งขวามือก็จะเป็นแนวทาง ชุดสองตัวและสามตัวอีกสูตรหนึ่งนะคะงวดนี้เด่นที่ เก้า หก ห้า สาม นะคะ เก้า หก ห้า สาม เด่นเก้าให้สองตัวมานะคะก็จะมีอ่า เด่นๆนะเก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด รอง เก้าหนึ่ง นะคะเด่นหกให้สองตัวมาเด่นที่ หกแปด หกเก้า รอง หกศูนย์ กับ หกเจ็ด นั่นเองนะคะแล้วก็เด่นห้าให้สองตัวมานะคะเน้นที่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า รอง ห้าศูนย์ เนาะแล้วก็อ่าที่เป็นเด่นสามให้สองตัวมาเด่นที่ สามแปด สามเก้า รอง สามศูนย์ กับ สามเจ็ด นะคะแล้วให้ชุดสามตัวมาด้วยนะคะก็จะมี ห้าเก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด ห้าสามแปด และ เจ็ดห้าแปด นะคะงวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่าแนวทางของแอดเณรแก้วฉบับไหนดีหนึ่งหรือว่าสองดีนะคะอืม ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของ แอดพงใจดีนะคะแอดได้มาเป็นฉบับสีเขียวนี้เป็นชุดเต็มนะคะงวดนี้เลขเด่นที่ ศูนย์กับหนึ่งนะคะเห็นไหมให้ชุดสองตัวและสามตัวมานะคะก็จะมีอ่าศูนย์ห้า หนึ่งห้า ศูนย์หก หนึ่งหก ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งแปด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า ห้าหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์ และ เก้าหนึ่งศูนย์ แล้วให้เน้นในสองตัวที่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า และ หนึ่งหก นะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าในทางของแอดพงใจดีนี้ต่อไปค่ะเรามาดูแนวทางของท่านไหนแนวทางของอาจารย์สามารถเพิ่มเติมมาเป็นฉบับสีแดงนะคะใช่ไหมเจ้านี้ได้ลงให้ไปหนึ่งฉบับแล้วนะคะอ่า สำหรับในงวดนี้ให้มาหางเดียวคือ เจ็ดหกสาม แล้วตัดสองตัวนะ เจ็ดสาม เจ็ดหก และ หกสาม ซึ่งให้เน้นเน้นที่ หกสาม สำหรับชุดสองตัวนะคะแล้วให้รูดอยู่ที่หก ใครนะคะที่ชอบวิ่งชอบรูดก็ลุ้นกันนะคะว่าหกจะมาอีกหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ปีนี้ เลขหกเลขเก้าขายดี <laughs> นะคะก็ อย่าลืมนะคะอาจจะ ยังมาอีกก็ได้นะคะสำหรับเลขหกเลขเก้านี้ก็ระวังไว้ด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางปิดท้ายที่เลขดับของแอดเจ้าสัวซึ่งได้มาแบ่งปันอยู่สองฉบับฉบับแรกก็จะเป็นแนวทางเลขดับบนนะคะงวดที่แล้วให้ดับบนที่หนึ่งผ่านไหมอ่ะผ่านนะคะเพราะว่าออกหกเก้าศูนย์ไม่มีเลขหนึ่งนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้ เจ้าสัวบอกว่าให้ดับบนทุกหลักอยู่ที่แปดนะ มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่านะคะ และฉบับที่สองนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขดับล่างที่แล้วให้ดับล่างที่สองผ่านไหมอ่ะผ่านนะคะ เพราะว่าออกอะไรออกหกศูนย์ล่างนะคะสำหรับในงวดนี้ แอดเจ้าสัวบอกว่าให้ดับล่างอยู่ที่เจ็ดนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่างวดนี้จะเป็นยังไงจะผ่านอีกหรือเปล่าสำหรับเลขดับแอดเจ้าสัวนะคะ ค่ะสำหรับเลขดับนั้นแอดจะลงไว้ที่ท้าย อี พี แต่บาง อี พี อาจจะไม่มีนะคะอ่าและท่านใดที่ชอบนะอ่าก็สามารถที่จะกรอมาที่ท้าย อี พี ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบสาม ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้ววันนี้จะลงทางให้ สอง อี พี นะคะ ก็คือ อี พี ที่ สิบสาม และ อี พี ที่ สิบสี่ นะคะก็รอดูกันแอดจะลงให้ก็คืออ่า ต่อกันไปเลยนะ อัพ โหลด อี พี หนึ่งลงแล้วนะคะ ก็จะอัพโหลดต่อกันสำหรับในวันนี้นะคะ ค่ะท่านใดนะคะที่ดูแล้วชอบแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ